เกิดใหม่เพื่อล้างแค้น จักรพรรดิผู้มีอายุขัยเป็นอมตะ ตั้งแต่พรุ่งนี้คุณจะได้มาเป็นภรรยาของผมนะ ลู่เชียว แต่กลับโดนหักหลังโดยคนรักของเขา ไปตายซะ หรือเขาต้องตายไปแบบนี้ อย่ามาโทษฉันล่ะ ถ้าจะโทษต้องไปโทษ ไม่ เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆหรอก ทำไมกันล่ะ ทำไมกันล่ะ ทำไมกัน แต่พระเจ้ายังคงให้โอกาสเขาอีกครั้ง นี่ข้าอยู่ที่ไหนกัน ข้าตายแล้วงั้นเหรอ หลังเกิดใหม่ เขาได้กลายเป็นขยะของตระกูล
ฮิฮิถ้าฉันเป็นนายฉันก็ฆ่าตัวตายไปแล้ว
เป็นทั้งหนี้และถูกรังแก ฮ่า ขยะอย่างแกยังไม่ตายอีกเหรอ เส้นทางการล้างแค้นได้เริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้พวกแกยังคิดว่าเจ้านี่เป็นขยะอยู่หรือเปล่าล่ะ